สวัสดีค่ะทุกคน คนสวยสวัสดีก่อน สวัสดีวันตรุษจีนค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมากินส้มมงคลนะคะนี่ ส้มมงคล กินแล้วรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ วันนี้ก็จะมีอาหารที่เกี่ยวกับส้มนะ อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตใส่นมนะคะ ท็อปปิ้งด้วยส้มนะคะทุกคน แล้วก็ส้มแกะนะคะ แกะเม็ดออกเรียบร้อย กินสะดวกสบาย แล้วก็ส้มนะคะ แล้วก็กาแฟดำ2แก้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคนสวยนะคะ น้องมีอาคนสวยจะกินอะไรคะ หนูจะกินอะไรคะฮะไหนทำไมหน้าหนูดำจังเลยนะมันมีปรับสีปุ๊บ นี่ปรับสี โอ๊ยหน้าขาว น้องอยากกินขนมของมีอานะคะนี่ ขนมอันนี้ เป็นขนมที่แบบว่ามีเนื้อไก่ผสมด้วย มีถั่ว มีคุณค่าอาหารเพียบเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงบำรุงนะคะ ให้น้องมีอาจจะได้อ้วนๆนะคะ น้องอาจจะได้อ้วนๆนะคะ เนี่ยนั่งอยู่ วันนี้อากาศหนาวนิดนึงนะคะ ก็จะใส่เสื้อกันหนาวให้ลูกนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ มีฮู้ดปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยปิดอย่างเงี้ย แต่ทีนี้หัวมีอาโตขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอย่านั่งรอหมามีตรงนี้แบบว่าง่วงง่วงนั่งรอแบบง่วงง่วงอะคะฮะง่วงนอน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาขนมให้ลูกกินก่อนนะคะทุกคน มันก็จะมีไม่กี่ชิ้นแหละ เพราะกินวันละชิ้นเอง เขาให้น้องมีอากินวันละชิ้น นี่นะ ขนมมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องมาบดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้มีอา ให้มามีบดก่อน เนี่ยมามีกำลังบดให้ลูกอยู่นะ ลูกตั้งใจดูมากเลยนะ แล้วกินไปทั้งอันไม่ได้เดี๋ยวติดคอ อยากกินมากไหมคะ โอ้ยเมื่อกี้มีอาได้กินอ่ะ มันกระเด็นไป โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว มามเอากินดีๆ กินดีๆ กินดีๆ ไม่ต้องรีบ นี่นะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องป้อนนะ ให้ลูกกินเอง อร่อยมากเลยมีอาบอก ให้แค่วันละชิ้นก็พอนะคะทุกคน ถ้าให้เยอะมันจะอ้วน เพราะว่าอันเนี้ย จะมีพวกแบบสัตว์ปีกนะคะ มีตับไก่ มีถั่วเหลืองหมูเนี่ย แล้วก็มีแบบแป้งสาลีอะไรเงี้ย โอ้ยมีอากินแป๊บเดียว ก็ขนมอันนี้มันไม่ใช่เชิงขนมนะ มันคล้ายๆแบบเนื้อสัตว์บดสอดไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำหนัก 2 โลถึง 5 โลให้กินแค่ชิ้นเดียวเองนะ ต่อวันน่ะ เดี๋ยวมันอ้วนนะคะทุกคน ก็ อร่อยดีมีอาบอกไม่มีน้ำตาลด้วย เนาะ มีอากินหมดแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปหม่ามีก็จะกิน อันนี้แหละ เพื่อสุขภาพของเรานะคะทุกคน มีอา มาสวัสดี FC ก่อน มาสวัสดีนั่งลง น้องนั่งลงเลย นั่งลงดีๆนั่งลง โอเคนะคะ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะทุกคน น้องชื่อมีอานะคะ มีอาคนสวย อร่อยให้เลียปากนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ